น้องเขาไม่ปากไม่ดีแบบนั้นหรอกอาร์ตโพสต์หลังเกรทแจงขอโทษน้องถูกโยงแทงข้างหลังต้นหอม ใบ้อักษรกอช็อตฟีลแจงแล้วพระเอกหนุ่มเกรทวรินทรออกมาเปิดใจล่าสุดเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 66 หลังมีคนไปโยงถึงพระเอก กกับดราม่าอาร์ตพศุตม์ที่ไปแฉในรายการหนึ่งว่าโดนพระเอกก แทงข้างหลังเมื่อ 17 ปีก่อนขัดแข้งขัดขาจนเป็นเหตุให้ไม่ต่อสัญญาช่องเก่าแต่บอกไม่ได้ว่าเป็นใคร หลายคนก็โยงไปที่เกรทวรินทรซึ่งเกรทออกมายืนยันแล้วไม่ใช่ตัวเองแน่นอน ล่าสุดอาร์ตโพสต์คลิปชมคลิปที่เกรทออกมาชี้แจงเรื่องนี้พร้อมขอโทษน้องเพิ่งเห็นว่ามีคนไปโยง เกรทซึ่งไม่ใช่เกรทเพราะเกรทเป็นคนน่ารักพร้อมแคปชั่นอธิบายว่า เพิ่งเห็นว่าคนโยงไปหาน้องเกรทแต่ไม่ใช่น้องเกรทนะครับน้องนิสัยดีมากเจอผมทุกครั้งไหว้ผมทุกครั้ง น้องเกรทน่ารักครับอย่าโยนอะไรแย่ไปให้น้องครับส่วนเป็นใครนั้นน่าคิดครับ คนที่คุณก็รู้ว่าใครอันนี้ต้องขอโทษน้องด้วยถ้าให้คนเดาไปหาน้องๆเขาแมนพอ น้องเขาโดนสอนมาดีจากครอบครัวเขาไม่ปากไม่ดีแบบนั้นหรอกครับไว้ส่งหมูกรอบไปให้ทานนะคะบบ @เกรท_rider10 ด้านเกรทเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับเขินคำชมด้วยว่าโหพี่ชมซะผมเขินเลย ขอให้หมูกรอบขายดีๆขึ้นไปอีกฮะแต่ที่ทำเอาช็อตฟีลเมื่อดีเจต้นหอมศกุนตลาเข้ามาคอมเมนต์หยอก ชื่ออักษรก ว่ากอยพิษณุทำเอาอาร์ตถึงกับมาคอมเมนต์ถามติดตลกว่าอุ้ยรู้ได้ไง